ร้านนี้ชื่อว่า EGGDROP ครับ เป็นร้านชื่อดังจากเกาหลีด้วย แล้วตอนนี้เอามาเปิดแล้ว สาขาแรกที่สยามสแควร์ ถ้าเกิดเวลาคุณไปเดินตามท้องถนนของเกาหลีเนี่ย ด้านหน้าร้านของเขาจะมีกระทะสี่เหลี่ยมจานร้อนใหญ่ๆแบบเนี้ย
อ๋อเหมือนเหมือนใน YouTube ใช่ไหมอ่าอ่าอ่า
อ่าใช่ เป็นเหมือน Korean street food อย่างเงี้ย
อ่าอ่า
คือถ้าบ้านเราขายหมูปิ้งอ่ะ บ้านเขาก็จะมีร้านแบบนี้เยอะ ตอนเช้าคนก็จะมาซื้อขนมปังที่ไส้ตรงกลางจะเป็นไข่ เป็นแฮมเบคอน เป็นชีส เป็นอะโวคาโด แล้วก็ขายกาแฟด้วย เป็นร้าน Korean street food ร้านหนึ่ง
ตรงเนี้ยคืออยู่ในเซ็นเตอร์พอยต์ป่ะ
เซ็นเตอร์พอยต์เซ็นเตอร์พอยต์
เซ็นเตอร์พอยต์ใช่ไหมอ่าอ่า
อันนี้เซ็นเตอร์พอยต์อ่ะ
ไปพูดอย่างเงี้ย คนยุคเราอาจจะแบบ เฮ้ยเซ็นเตอร์พอยต์น้ำพุอันนั้นเหรอ ไม่ใช่นะ
ตอนนี้มันกลายเป็นตึกไปแล้ว
เป็นตึกนี้ไปแล้วเออ
อ่าแต่ตำแหน่งเดียวกันตำแหน่งเดียวกัน
คุณมันเจ๋ง ตอนแรกผมก็ดู เอ๊ะคงไม่มีอะไรหรอก กดกดไป ปรากฏว่ากดไปแต่ละอันรายละเอียดมันเยอะมาก เห็นไหม Mister Egg เริ่มจากอย่างแรกเลย คุณเลือกซื้อปุ๊บเนี่ย คุณเปลี่ยนขนมปังได้ ขนมปังนี่คือมีเยอะมากเลยนะ มี brioche ปังกระเทียม
ขนมปังเทียม
อืม
French toast น้ำตาล แล้วก็เป็นแบบเหมือน brioche
มีขนมปังน้ำตาลด้วย
มี
แล้ว
เออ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 
เป็น sugar bun อีก
คนบ้าติดน้ำตาลแล้วไม่ใช่แค่นั้นท็อปปิ้งคุณดูดิ ไข่แม่งมีหมดเลย ไข่ดาวแฮมเบคอนอะโวคาโด icing
icing powder
ผงน้ำตาล icing แล้วอันนี้นะไม่ได้บวกราคาเพิ่มด้วย
ผมเห็นว่ามันมีซอสอยู่ไม่ใส่ศรีราชาแสดงว่าใช้ซอสศรีราชา เฮ้ยน่าสนใจมากงั้นเดี๋ยวเริ่มจากกด
อ่า
signature เขาก่อนละกัน
ตัว basic อ่ะ
อ่า
Mister Egg เราไปแบบธรรมดาก่อนเลยไหมจะได้รู้ว่า basic เขาคืออะไร
อ่ะ
อ่าได้ได้
อ่ะอันนี้เราไปแบบธรรมดาเลยนะตกลงเลยอันนึง
ตกลงอ่า
อ๋อก็คือถ้าเราไม่ไปจิ้มเพิ่มเติมว่าเอาโน่นเอานี่เขาก็จะใส่ตัว default มาให้
ใช่เขามี default
โอเค
ต่อไปเอาไปกับแฮมชีสผมขอแล้วกัน
เอาเลยเลย
อันนี้ผมลุยแล้วนะเฮ้ยปกติขนมปังก็จะเป็นขนมปังธรรมดาถูกไหม
อืม
งั้นเราลองเป็นแบบผมลอง French toast แล้วกัน แล้วก็ทีนี้มีแฮมชีสใช่ไหมเพิ่มเบคอนเด
อืม
เพิ่มเบคอนเด
ดูมัน
โอ้โหสไลด์ผ่านผักด้วย เหมือนแบบเฮ้ยไม่ต้องมีตรงนี้ก็ได้
เฮ้ยเห็นผักเจอผักนี่ไงเผือกผัก
มันชีส
เอาตกลงให้คุณเอามาไง
อือหือเพิ่งเห็นอันที่สามเบคอน double cheese
เอาไหมไอเดียไหม
เอาไปเฮ้ยอันนี้ไม่มีให้เลือกขนมปังนะ
เอามา
แสดงว่าเขาแบบเลือกมาให้แล้วแหละ
อ่ะผมขอเพิ่มผักแล้วกันสวนกับความรู้สึกคุณนะสิคุณคิดว่าผมจะกินแต่น้ำตาลเหรอ <laughs> ผมกินอ้อยด้วยบางวันผมบอกก่อน ตอนนี้มั้ง
คุณเอาอะไรอ่ะ
Garlic bacon cheese
งั้นก็แทบไม่ต้องทำอะไรละมั้ง
เฮ้ยผมว่าอันนี้โอเคแล้วผมเติมมะเขือเทศแล้วกันผมชอบมะเขือเทศ
เออดีดีดี
เอ่อเบคอน
เออ
เริ่มไม่ดีแล้ว
ดีนะอ่ะโอเค
ช่วงนี้ต้องอโวโฮลิกใน part ขนมปังเนี่ยผมอยากลองแบบขนมปังน้ำตาลใช่ไหมอยากรู้ว่าเป็นยังไง
ช้าก่อนอะโวคาโดไปกับขนมปังหวานมันอ่ะลองดูลองดู
มันหวานอยู่แล้วละมั้ง
คุณลองเป็น bun ไหม bun ไหมเออลอง
อ่าโอเคโอเค
bun ดีกว่า
brioche bun น้ำตาลนะเดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึง
เอ้ยงั้นเรานี่ไหม
อ๋อบานธรรมดาบานธรรมดา
ไป bun ธรรมดาลอง bun ธรรมดาดีกว่า
ยัง ยังไม่พ้นหวาน
เออเออเออ
ไม่มีงาดำเพิ่มมาฮะผมเพิ่มไข่แล้วกัน
อืมชอบอ่ะ มันติ๊กว่ามันมีงาดำแต่มันแต่มันเลือกไข่
ชีส scramble มันมีชีสไข่อยู่แล้วนี่หว่า
มันอยู่แล้ว
ไม่ได้ไม่ได้เอาออกเฮ้ยเอาแค่นี้แหละ
อ่าโอเค
อันนี้ปรากฏที่เราชอบละเดี๋ยวผมกดแบบที่เขาบอกว่าอยากให้ลองชิมด้วยแล้วกันเบคอน dip cheese bun แล้วก็อะโวเบคอนเค
dip cheese bun กับ
street toast นี่สีละสีละฉับ
<laughs> เฮ้ยชอบชื่อ
เอามาดิสีละฉับสตรอเบอรี่แยมเอาละกาแฟหน่อยดื่มอะไรกัน
อเมริกาโน่ครับ
อเมริกาโน่เย็นไซส์ใหญ่สองก่อนคุณเอาอะไรนะ
เชจูเลยนะ
เซจูมัทฉะลาเต้
ไซส์ไหนเย็น
เย็น
เย็นไซส์
ปกติเนาะ
ปกติ
ปกติพอ
สอง
ทั้งหมดอ่ะเอาราคาก่อนทั้งหมดรวมกัน หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสี่ บาทครับ
ระดับประมาณร้อยหนึ่งนิดๆก็ราคาประมาณเบอร์เกอร์ร้านแบบฟาสต์ฟู้ดเนาะ
อืม
อ่า
ตกลง
เจ๋ง
เรียบร้อย
เสร็จแล้วยังไงต่อ
แต่นี่เราต้องรอไงเราเป็นแบบรับรับไปถือไปกินเองเพราะว่าไม่มีพนักงานน้องๆข้างนอกมีแต่น้องๆอยู่ด้านในเตรียมอาหารให้เราแล้วเขาก็จะเรียกเรา
ตัวร้านน่ะแม้ว่าจะมาจากเกาหลีแต่ว่าตกแต่งเหมือนไอ้นี่เลยอะ
American diner เหมือนร้านที่แบบถ้าเป็นอเมริกันก็จะแบบฉูดฉาดแบบมีเล่นสเก็ตร้านจะแบบสีสันบาร์จะมีความโค้งๆแบบ
เออเหมือนยุคแบบแปดสิบ เจ็ดสิบอะไรอย่างเงี้ยมันจะทรงทรงเนี้ย
อย่างที่เขาบอกมันเป็นแบรนด์ที่มันได้รับแรงบันดาลใจแบบมาจากอเมริการ้านคือร้านเกาหลีนะแต่ก็ตกแต่งแบบ American diner ที่คุณบอกแบงค์เลยมาดูแล้วมันก็สบายตาเนาะแล้วก็แบบมันดู modern หน่อย
สบายตามากเลยเวลามาสยามเนี่ยสบายตาสบายตา
อ่า อันนี้สบายตาด้วยวิวขนมปังปกติธรรมดาเนี่ยถ้าเราไม่ได้กดอะไรอ่ะมันจะเป็นขนมปังอะไรอ่ะ
ขนมปังธรรมดาค่ะแบบว่าน้ำมันเนยอะไรอย่างนี้
ขนมปังน้ำมันเนย
อืม
ใช่
น่ากินมากเลยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หอม
ชอบอะตอนถ่ายไข่ออกมาดูเนี่ยเห็นปะ
ทุกเมนูแทบจะมีไข่อยู่แล้วป่ะเพราะมันชื่อ EGGDROP อ่ะ
ใช่ลูกค้ามันจะเน้นแบบเป็นไข่อยู่แล้ว
แสดงว่าที่เรากดท็อปปิ้งเพิ่มอ่ะถ้าเรากดที่เป็นไข่เพิ่มอีกก็คือจะมีไข่เพิ่มอีกหนึ่ง portion
ใช่ใช่
แต่ถ้าคุณกดชีสก็คือเพิ่มชีสลงมาในไข่
ใช่
เคยมีคนกดแบบไข่เพิ่มมากสุดกี่อันนะฮะ
scope มันได้แค่สอง
อ่
อ๋อสองโอ
มัน
า
เค
จะ maximum ที่สุดคือสอง
โอ้ยนี่แหละ
เขาเรียกกันดูน่ากินมากเลยเนาะ
เฮ้ยพอมายืนดูอ่ะมันบวกพลังความน่ากินมากนะ
จริง
ใช่
ผมคิดถึงตอนที่แบบไปเดินแบบริมถนนเลยที่เกาหลีอ่ะอันเนี้ยมันจะอยู่ข้างนอกเดินมาก็แบบอืมกลิ่นเนยกลิ่นชีสกลิ่นไข่แบบอืม
จะกินคือต้องแวะ
ต้องแวะต้องแวะจริง
แล้วที่นี่เขาเรียกว่าอะไรนะซอสชื่อศรีลาอะไรนะ
ศรีราชา
ศรีลาช็อปปะฮะ
มีชากระชับ
ฮะ
<laughs> มีชากระชับมันจะมีสองตัว
เมื่อกี้น้องหัวเราะแบบเฮ้ยไอ้พวกนี้โง่จัง
ไอ้โง่
เดี๋ยวนะมันมันต่างกันไงจ๊ะ
มันต่างกันตรงที่คืออันนี้มันจะเป็นแบบผสมมะเขือเทศเข้าไปอะไรอย่างงี้
อ่า
อ๋อศรีราชาบวก ketchup ไง
ไอตัวผสมมะเขือเทศคือศรีราชาแต่ถ้าเป็นศรีราชาเนี่ยก็คือเผ็ดแซนด์วิชซอสศรีราชานี่แหละถูกต้อง
เลยอยากรู้ว่าตัว original ที่เกาหลีครับเขาใช้ซอสศรีราชาด้วยปะ
ใช่ค่ะใช้เหมือนกันเลยเหมือนกัน
นี่ไง นี่ไงซอฟต์พาวเวอร์ของเรา
ซอฟต์พาวเวอร์
ดีเนาะ
สาระความรู้ระหว่างรอแซนด์วิชของเรานะครับแซนด์วิชนั้นเป็นอาหารที่ถือกำเนิดขึ้นในเกาะอังกฤษนะครับ
โอ้
ซึ่งชื่อแซนด์วิชเนี่ยนะครับเป็นชื่อเมืองเมืองหนึ่งโดยที่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษแบบโบราณเนี่ยเขาจะออกเสียงว่าซอนวิชหรืออะไรอย่างนี้การออกเสียงผมไม่แน่ใจนะครับแต่คือประมาณว่าซอนวิกหรืออะไรอย่างเงี้ย
เหมือนจอห์นวิกเหมือนกันนะฮะ
คล้ายๆจอห์นวิกเออ
อ่า
ความหมายแปลว่าเมืองที่มีทรายเยอะ
ก็ตามชื่อเลยแซนน่ะ
มันเป็นเมืองท่า
อ่ะ
ทีนี้ไอการกำเนิดของแซนด์วิชเนี่ยมันมีอยู่สองตำนานตำนานแรกคือเขาบอกว่าด้วยความที่ที่นี่เป็นเมืองท่าก็จะมีคนงานที่ใช้แรงงานอยู่เยอะ
อ่า
แซนด์วิชเป็นอาหารที่เร็ว ประกบประกบปุ๊บปุ๊บปุ๊บกิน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 กับแนวทางที่สองคือมันมี
โปะโปะโปะอ่ากิน
Earl of Sandwich Earl เป็นเหมือนเป็นยศถาบรรดาศักดิ์อันนึงเท่ากับเขาท่านเขา Count of Sandwich
อ่า
อีตาเนี่ยเป็นคนติดการเล่นการพนันมากไม่ลุกออกจากโต๊ะเลย
อ๋อเหรอ
สั่งให้คนใช้บอกว่าเฮ้ยเอาอาหารเร็วๆมาอะไรก็ได้แล้ว
อ่าอ่า
ก็เป็นแซนด์วิชที่กินกัน
ก็เลยเอาชื่อของคุณที่เป็นยศเนี่ยแซนด์วิชเนี่ย
อ่าท่าน Count of Sandwich
ก็เลยเป็นแซนด์วิช
อ่าแล้วมันก็แพร่ขยายจาก ยู เค ออกไปยุโรปยุโรปออกไปอเมริกา
เข้าใจแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดี
ับ
ครับ
ครับจะเป็นตัว
โอเค
French Toast Ham and Cheese ครับ ส่วนตัวนี้เป็น Garlic Bacon Cheese เป็น Best Seller ครับ
โอเค
อืมโอเค
เดี๋ยวนะครับนี่ชื่ออะไรครับ
เฟรมครับ
คุณเฟรมคุณเฟรมคือ
อ่า เป็นเจ้าของครับ เป็น founder
เจ้าขอ ง
ยังดูเด็กมาก สามสิบ ถึงยังครับ
<laughs> อ่า ยังครับยี่สิบหก
โอ้
ครับ
โอเค
โอ้
เก่งมากเลยครับยอดเยี่ยมเลย
ขอบคุณครับ
คือเฟรมเนี่ยผมเคยไปทานร้านชานมชื่อมาชิมาชิของเขามาตอนนี้เขาเอา
โอเค
eggdrop เข้ามาก็เลยมาลองชิมกันดู
ใช่ครับ ได้ครับเดี๋ยวลองทานกันดูเลยครับ
นะครับอ่ะเดี๋ยวลองชิมนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ลองกัดดูสักอันก่อนเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมว่าเสน่ห์ของมันคือการถือและกัด อืมอืม
ไข่อร่อยจริงมีหน้าถึงชื่อว่า eggdrop รสชาติมันจะหวานหวานหน่อยหวานหวานขนมปังดี
หอมแล้วใส่ icing มาดีด้วยนะ
ของผมโคตรอร่อยอ่ะใช้คำว่าโคตรอร่อยมะเขือเทศขนมปังเค็มอูมามิแบบมันอร่อยเลยอ่ะ
คุณเฟรมไปเจอร้านนี้ที่เกาหลีอย่างนี้เหรอครับ
ใช่ครับ ร้านนี้มันจะเป็นเหมือนแลนด์มาร์คของคนไทยอะครับ เวลาเขาไปเกาหลีกัน เพราะว่าด้วยภาพลักษณ์ของร้านที่มัน
อืม
Instagrammable แล้วก็เมนูที่มันทานค่อนข้างง่ายครับ
อืม
ก็จะถูกเลือกเป็นทานเป็นอาหารเช้าอาหารกลางวันของคนไทยเวลาไปเที่ยวกันครับ
อ๋อ แล้วเฟรมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยอร่อยดี
ตอนเช้าผมชอบทานกาแฟกับขนมปัง แต่ว่ามันค่อนข้างแพงเวลามัน pair กันนะครับ ก็เลยอยากมีอะไรที่แบบค่อนข้างราคา affordable สำหรับตลาดคนไทยครับ
ร้านเคาน์เตอร์ตกแต่งแบบนี้อาหาร eggdrop ที่เกาหลี
ตกแต่งแบบนี้เลยครับคือเราเหมือนยกของกังนำมาที่สยามสแควร์เลยครับ
อืม แล้ววัตถุดิบอะครับ
วัตถุดิบทั้งหมดนำเข้าจากเกาหลีทั้งหมดเลยครับ เพราะว่าเราอยากให้แบบคนไทยได้แบบลองอาหารแบบรสชาติเกาหลีแท้ๆ แล้วก็รู้สึกว่าแบรนด์ที่เข้ามาครับไม่จำเป็นต้องแพงกว่าประเทศต้นฉบับของเราทำราคาให้มันถูกกว่าต้นฉบับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือคุณไม่ต้องบินไปไกลถึงเกาหลี แต่คุณสามารถทานรสชาติแท้ๆได้ที่ประเทศไทยเลยครับ
คือทั้งเอานำเข้ามาทั้งแบรนด์ทั้ง product ยังลดราคาไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
อืม คืออร่อยจริงๆอร่อยกว่าที่ผมกินที่เกาหลีหมายความว่าคือเกาหลีจะมีร้านแบบนี้เยอะอันนี้คืออร่อยมากอ่ะ
เขาถึงสามารถเปิดได้ถึง สามร้อย สาขาเลยครับ ที่เกาหลี
อ๋อ
สามร้อย เลยครับ
ไม่แปลกใจเนาะเพราะกินคนคงอยากกินอันนี้เพราะว่ามันอร่อยจริงๆ
อืม อืม อืม
อันนี้ถูกใจพี่ eddy ไหมครับ ค่อนข้างหวาน
อ๋อ
มีน่าชอบอะสิ
มันหวานมาจากอะไรครับไอซิ่งเหรอครับ
แต่มันหวาน
จะมีไอซิ่งอยู่ข้างบนครับ มันจะแบบหวานๆเค็มๆ แล้วมีความอูมามิ
แล้วซอสส้มๆตรงนี้ครับมันคือซอสอะไรครับข้างใน
ตัวนี้เป็นศรีราชามาโยครับ จะเป็นศรีราชาที่ไม่เผ็ดเด็กทานได้ครับ
พอตัวซอสเนี่ยน่าสนใจกินเข้าไปมีความเปรี้ยวๆอยู่นิดนึง
อร่อย โอเคได้ขอบคุณนะ
ได้ครับ ขอบคุณครับ enjoy ครับ
ครับ
ทั้งสองอันน่ะรสชาติก็ค่อนข้างต่างกันแบบมากๆเลยนะอันนึงมันเหมือนแบบมันหวานทานง่ายแล้วแบบกินกับอะไรก็ได้แต่อันนี้มีความเป็นของคาวเยอะกว่า
อันหนึงรสหวานรับประทานง่าย
อีกอย่างหนึ่งคือที่ร้านเขาไม่ได้มีจานไม่ได้มีช้อนส้อมแบบนี้ให้นะครับอันนี้คือเราให้ทีมงานเราไปเตรียมมาเองเพราะว่าคอนเซปต์อย่างหนึ่งของร้านนี้คือเอ่อเขาเรียกว่าอะไร recycle reuse
Zero waste อะไรอย่างงี้ปะ
เขาเรียกเออทำนองนั้นอ่ะเออ
อันนี้เป็นเมนูแบบ basic ที่สุดนะครับ เป็นตัว มิสเตอร์ Egg ครับ ตัวนี้ราคาแปดสิบเก้า
โอเค
บาท เป็นตัว starter ของเรา จะเป็นแค่ตัวขนมปัง ซอสศรีราชา แล้วก็ไข่ เพื่อชูว่าไข่ของเราอ่ะ มันดูธรรมดา แต่ว่ามันไม่ได้ธรรมดา
จะต้องลองสักหน่อยขอบคุณนะครับ
ได้เลย
ครับ ขอบคุณครับ
ขออนุญาตนะครับ
คุณชอบบนนี้หรือคุณชอบตรงนี้
ตรงกรอบๆปลายๆ
อ่านี่เหมือนผมเลยผมก็ชอบเหมือนกัน
จริงเหรอ
มึงชอบคนๆนุ่มๆเหรอ
ชอบนุ่มๆ
เฮ้ยผมดีดีเลยไม่
อ้าวนี้
แต่แต่แต่จริงๆคือกินได้หมด
ตีกัน ไม่ ตีกันดีเลยดีเลยไม่ตีกัน
เราชิมกันเราชิมกัน อืมคือตัวนี้จะมีแค่แป้งกับไข่ก็รสชาติแบบทานกับกาแฟมันทางหวานนิดนึง
มันเหมือนส่วนผสมระหว่างไข่ข้นกับไข่ม้วนมันมีความเป็นไข่ข้นกับไข่ม้วนหวานแล้วก็มีความเป็น layer
สำหรับคนที่ไม่ชอบกินไข่แบบออมเล็ตที่มันแบบกึ่งสุกกึ่งดิบอะความสุกของที่นี่คือดี
ค่อนข้างไปทางสุกประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อ่าแต่ไม่ถึงก็สุกจนแข็งแบบแข็งเป็นก้อน
อืมแล้วก็ไม่ดิบด้วย
อันนี้จะเป็นตัวเบคอน double cheese นะครับ
เย
ตัวนี้ก็จะเป็นเมนูขายดีอันดับสองของเราครับ
้
ตัวขายดีอันดับหนึ่งเป็นตัว
อืม
garlic ที่ทานไปตอนแรกนะครับ ส่วนออเดอร์นี้มีการเพิ่มผัก เราก็จะให้ผักเต็มๆอย่างนี้เลยครับ สดใหม่ทุกวัน
ที่นี่คุยเรื่องเอ้ย sustainable ด้วยนี่คือยังไงครับ
ครับ ก็โดยอย่างชุดยูนิฟอร์มที่ตอนนี้ผมใส่อยู่ตัวบนข้างบนเนี่ยครับก็จะเป็นผ้าที่รีไซเคิลมาเป็นยูนิฟอร์มที่พนักงานทั้งหมดของเราใส่นะครับ
เส้นน่ารักมาก
แล้วก็กระดาษแล้วแก้วของเราก็เป็น sustainability ย่อยสลายได้ภายใน หนึ่ง ปีครับ แล้วก็จะมีการแยกขยะของทางร้านนะครับ
มันหนามาก
นอกจากแยกขยะแล้วก็ละเอียดถึงการแยกของเหลวด้วยเหมือนกับมีช่องสำหรับการเทน้ำโดยเฉพาะ
ดีเลยครับ
จริงจัง
โอเคขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
นะครับขอบคุณครับ enjoy ครับ
ทุกคนเอาไปคนละซีกฮะมันจะง่ายกว่าเพราะมันมันเล็กมากแล้วคุณก็หั่น
ได้เลยครับพวกคุณหยิบพวกคุณหยิบหมดเลยพวกคุณหยิบเลยได้เลยพวกคุณหยิบเลย
ไส้ไปนิดนึง
ได้เลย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 
อู้ผักเยอะจังเลย
อืม แฮมเขา import เปล่านะ
อืมอืมเนี่ยนำเข้าหมด
อืม อย่างเดียวที่ไม่ได้ import คือไข่ไก่ใช้ออร์แกนิกของฟาร์มไทย
อ่าใช้ไข่ไก่
อันนี้ครับเป็นเบคอน dip cheese bun ครับ ส่วนอันนี้เป็น Avoholic เปลี่ยนเป็นขนมปัง bun นะครับ
อื
โอเค ก็คือขนมปังแบบพูดง่ายๆขนมปังแค่ขนมปังเบอร์เกอร์นั่นแหละ
ม เบอร์เกอร์
แต่ว่ามันจะมีความนุ่มพิเศษเลยครับ
เออ
แล้วก็มีความกรอบข้างนอก
นี่
ส่วนตัวเบคอน dip cheese bun ตัวนั้นจะมีการใส่ชีสลงไปใน scramble ด้วยครับ
โอ้
ก็คือเป็นชีสในไข่อีกทีหนึ่ง
โอเค
ผมขอฉีกศรีราชามาดูหน่อยนะ
ศรีราชามันมาจากศรีราชาบวก ketchup ครับ
เคชับ
ซึ่งอันนี้มาจากเกาหลีหรือว่า
อืม
มาจากเกาหลีครับ
โอ้
ส่วนตัวสตรอเบอรี่แจมที่เกาหลีอะครับเขาอยากกินอ่า lunch เขาก็อยากกินของหวานด้วย แต่ด้วยความที่มันมีเวลาทำงานแค่หนึ่งมีเวลาเบรกแค่หนึ่งชั่วโมงอะครับเขาก็จะเอาเอาขนมปังตรงก้นนะครับมาจิ้มกับแจมกิน
ฉลาดอันนี้ฉลาดเลยอันนี้ถือว่าฉลาดมาก
อ๋อ
นี่ไงแยมไงคุณแยมไง
คุณเห็นผมเป็นเด็กหรือไง
จัดไปเยี่ยมนะวุฒิ
ก็อาหารของเรานะครับก็จะมีทั้งแป้งหรือว่ามีทั้งผักแล้วก็มีโปรตีนที่เป็นประโยชน์กับร่างกายครับก็คือเป็น complete meal ได้ครบห้าหมู่ภายในมื้อเดียวเลยครับ
ซึ่งเวลาหลายคนเวลาคิดถึงอาหารแบบนี้ก็จะคิดถึงมื้อเช้าเนาะแต่จริงๆผมว่ามันก็กินอย่างนี้ได้ทั้งวันป่ะ
ครับ ใช่ครับมันเป็นอาหารที่ทานได้ทั้งวันครับหรือว่าตอนกลางคืนดึกๆเล่นเกมก็สั่งไปกินได้ครับ
อืม อ้าวจี้จี้ถูกอีก
เฮ้ย เดี๋ยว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 
เปิดถึงกี่โมงครับ
ตอนนี้เราเปิดถึงสามทุ่มครับแต่ว่าอีกหน่อยเรามีแผนที่จะมีสาขาที่เป็นยี่สิบสี่ชั่วโมง
โอ
เพราะว่าสุดท้ายกลางคืนเราก็กินเบอร์เกอร์กันในบางแบรนด์แหละ
้
ส่วนใหญ่จะเป็นฟาสต์ฟู้ด
เออ
อ่า
ถามว่าใครเป็นตัวเริ่มไอ้นี่ชอบตีสามตีสี่มาแล้วเฮ้ยกูสั่งไอ้นี่มากินเว้ย
พูดเลยพูดแบรนด์ไม่ชอบสั่งวิงแซ่บไอเนี่ยเดี๋ยววิงแซ่บไอ้บ้า
เคยเป็นไหมครับแบบอยากกินฟาสต์ฟู้ดตอนกลางคืนหรืออาหารเร็วๆแต่ว่าอยากกินอะไรที่มันมีประโยชน์ด้วย
เป็นตลอดเวลาครับเป็นทุกคืนเลยครับ
คือเราก็คิดถึง pain point ตรงนั้นแล้วเพราะว่าโดยส่วนตัวผมชอบสั่งอาหารมากินตอนกลางคืนแต่กินเราท้องอืด
อืม
เพราะว่ามันบางทีเราสั่งของทอดอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าอันเนี้ยมันน่าจะตอบโจทย์การสั่งมากินตอนกลางคืนได้คอนเซปต์ก็จะเป็นเอ่อ quality fast food นะครับก็จะเป็นอาหารที่เสิร์ฟค่อนข้างไวเป็นเหมือนร้าน fast food ทั่วไปแต่ว่าเราก็จะมีการทำให้มันมีประโยชน์มากขึ้นมีคุณภาพมากขึ้นแล้วก็เป็นระบบ self service ลูกค้าก็สามารถเข้ามาสั่งจาก kiosk ได้เองครับ
ดีเลย ชัดเจนเลยเพราะว่ามีอะโวคาโดมีผักเข้ามาให้
อืม
ครับ อันนี้เป็นผู้หญิงจะชอบมากเลยครับ เพราะว่ามันเป็นแบบอะโวคาโดแท้ๆทั้งหมดเลยครับ
อืม
อืมขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เป็นศรีราชาที่มีความเปรี้ยวเล็กๆเพิ่มขึ้นด้วย
อืม
ใดๆก็ตามแต่ตัวไข่เขาเนี่ยแหละตามชื่อตามชื่อร้านนะ eggdrop
เนาะ ฮีโร่ฮีโร่
ผมว่าซอสด้วยเพราะซอสอร่อย
ถูกแนทผมรู้สึกว่าไข่ทำได้ดีมากนะแต่ว่าซอสเนี่ยโคตรอร่อย
ดีจังเลยนะพอพอเวลามันผ่านไปตอนเราเด็กๆอ่ะไม่มีทางที่จะกินขนมปังอร่อยอย่างนี้แบบง่ายๆงงปะคุณหาขนมปังแบบนี้อร่อยๆกินไม่ได้นะ
แล้วขนมปังนี่นุ่มมากเลยนะทุกอันเลยนุ่มนุ่มแบบดีหมดเลย
ใช่ อร่อยจริง
อันนี้ก็เมนูสุดท้ายนะครับ ตัวนี้จะเป็น Avo Bacon K Street ครับ ตัวนี้มันจะพิเศษนิดนึงตรงที่ K Street Toast ครับ จะเป็นอาหารพื้นบ้านของเกาหลีที่จะหาได้ใน street ทั่วไป
ที่เราเห็นตาม YouTube อย่างนั้นใช่ไหมครับอ่า
ใช่ครับ ตัวนี้จะเป็นขนมปังน้ำตาล ก็คือเป็น sugar bread จะค่อนข้างมีความหวาน <laughs> แล้วก็มีความเค็มจากตัวไข่ แล้วก็ตัวเบคอนครับ แล้วก็มีความมันจากตัวอะโวคาโดครับ ตัวนี้ซอสจะพิเศษนิดนึงจะเป็นตัว honey mustard ข้างในจะมีกลิ่นของงาค่อนข้างแรงนิดนึง เป็นกลิ่นหอมของงาครับ แล้วข้างบนจะเป็นราดด้วยศรีราชาครับ
โอเคครับ
นี่คือหวานในหวานในหวาน
ดีมากนี่แหละผมกำลังจะบอกให้คุณตัดแยกขนมปังด้านล่างออกมา
นี่คุณตัดแบบนี้ผมก็เลยเข้าใจเลยว่าทำไมเขาใช้จิ้มเป็นแยมคุณเอาชิ้นล่างผมได้แบบอยากกินชิ้นล่างจิ้มแยมละ
แบ่งคนละครึ่งกันนะตี้
เฮ้ยผมซื้อต่อร้อยหนึ่งได้ไหมชิ้นเนี้ย
ไปขาย
ร้อยห้าสิบ
ไปครับสวัสดีครับท่าน อะไรครับเนี่ยผมชอบไอเดียเขามากเลยที่เป็นแบบกินข้าวล่างกับแยมอ่ะผมจะลองกินกับแยมละ
ผมรู้สึกเหมือนกับว่าไข่เขาทำอีกแบบหนึ่งนะ
ใช่อันนี้มันเหมือนไข่ดาวมากขึ้น
เออไม่เป็น scramble แล้วอะ
เฮ้ยจริงๆตอนเรากด add เราก็กดไข่ดาวได้นี่
เออมันมีให้เลือกนี่หว่า
เฮ้ยแยมไปไหนอ๋อแยมอยู่นี่
เอ้ยเจี๊ยบ
โอ้โห
อืม
ว่าเลยครับพี่ขอบคุณ
เหมือนกินขนมปังน้ำตาลดีๆ
คำพูดที่อยู่ในใจของผม มันไม่หวานขนาดนั้นแต่การพูดขึ้นมาก่อนเจี๊ยบ
ดีครับ
โอเคโอเค
ไม่ผมจิ้มแยมเนี่ยหวานเจี๊ยบเลย
เราจะเอาไม้บรรทัดของเราไปวัดคนอื่นไม่ได้
ผมชอบวิธีการที่เป็นกินคาวข้างบนแล้วกินหวานด้านล่างมากเลยสำหรับคนที่แบบอย่างผมอะตัดครึ่งนึงก่อนกินคาวด้านบนซื้อท็อปมาเติมกินหวานได้นะมัน enjoy แบบ two in one อะที่ชวนมานั่งคุยต่อจะคุยเรื่องซื้อแฟรนไชส์ร้านเกาหลีมาเปิดที่เมืองไทยเออว่าต้องเริ่มต้นต้องทำยังไงบ้างเราเองก็อยากทำแฟรนไชส์บ้าง
อืม อ่า
นี่คือตัวอย่างเรานะ
ของที่เฟรมซื้อ EGGDROP มาเนี่ยคือซื้อเป็นเหมือนแบบเออใน area เมืองไทย
อ่าเป็น master master franchise ครับ เป็นของประเทศไทย
อ่า
ครับ ความ challenge มันก็จะเป็นการที่เราต้องไป negotiate กับเขาว่า เฮ้ย เราอยากทำอย่างนี้นะ การทำ business plan ไปส่งเขา การรอให้เขา approve เรา หรือว่า language barrier มันก็จะเป็นปัญหาของการทำ franchise ครับ ต้องหา partner ที่ดีที่ support เราอะครับ
อืม
มันก็จะเป็น key สำคัญ
ทีนี้ถามมาสิกี่บาทอะ
แพงอยู่ครับ แฟรนไชส์อันนี้ประมาณแปดหลัก
แปดหลัก
แปดหลัก
ครับ
โอ
แปดหลักคืออย่างนี้แฟรนไชส์มันจะแพงมากตอนสาขาแรก
้
มันขึ้นอยู่กับ condition ครับอย่างเช่นอย่างที่ผมซื้อมาจะเป็น
ครับ
master franchise ก็คือเราหลังจากเราเปิดแล้วเรามีสิทธิ์ขายให้คนอื่น ขายแฟรนไชส์ครับหรือว่าจะเป็นเป็นแฟรนไชส์ซื้อแบบสาขาเดียวมันก็จะราคาย่อมเยาลงมา
อืม
แล้วก็ต้องดูสเกลว่าแฟรนไชส์ของแต่ละแบรนด์นั้นนะสเกลมันขนาดใหญ่ขนาดไหน อย่างของ EGGDROP จะมี
อืม
สามร้อย สาขา แล้วเขาก็มีแผนในการขยายเป็น global brand
อืม
ดังนั้นราคามันจะค่อนข้างสูงกว่าแบรนด์อื่นๆ
แล้วทำไมถึงเลือก EGGDROP อ่ะ
pain point ของเราก็คือ เราอยากกินกาแฟดีๆกับขนมปัง <laughs> ตอนเช้าหรือว่าตอนไหนก็ได้หรือว่าอาหารเร็วๆในตอนกลางคืนหรือว่าตอนทำงานเนี่ยครับคืออยากกินอะไรที่มันอันเดียวแล้วมันจบได้โปรตีนได้ไข่ได้แป้งได้ผัก
อืม
อ่า
เราเราไปเจอแบรนด์นี้มาซึ่งราคามัน affordable มากสำหรับคนไทยแล้วเรามั่นใจว่าเราสามารถทำราคาให้ถูกกว่าทางเกาหลีได้ครับเราก็เลยเลือกเป็นแบรนด์นี้เราด้วยความที่เกาหลีมันค่อนข้างเป็นเทรนด์ในประเทศไทยนี่ค่อนข้างเยอะมีการ influence วัฒนธรรมไทยอย่างเงี้ยครับ
อืม
เราก็เลยรู้สึกว่าแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่เหมาะแล้วคนไทยค่อนข้าง well aware of the brand เพราะว่ามีมีการโปรโมทในซีรีส์ต่างๆ อย่างเช่นแบบ Hospital Playlist หรือว่า eighteen Again อย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
ถามแล้วสิเผื่อคนที่เขาอยากทำแฟรนไชส์บ้างอันนี้ถามเป็นความรู้
ครับ
ผมนี่แหละอยากทำแฟรนไชส์เหมือนกันสิ่งที่แบบอยากจะบอกสักสามข้อได้ไหมที่แบบว่าคุณควรจะต้องนี่หลังจากทำมาเนี่ยเธอต้องรู้ไว้นะสักสามอย่างเนี้ยถ้าเธออยากทำแฟรนไชส์ดีๆ
หนึ่งก็คืออ่าเรื่อง demand ของตลาดครับเพราะหลังจากเราซื้อมาแล้วเราจะเป็นเจ้าของของแบรนด์นั้นในประเทศ เรื่องที่สองก็คือเรื่องต้องหา partner ที่ดีครับไม่ใช่ว่าแค่
partner คือเจ้าของแบรนด์
เจ้าของแบรนด์ที่ดี สิ่งสำคัญที่สุดของการทำแฟรนไชส์คือการ localization หลังจากแบรนด์เข้ามาในตลาดแล้วครับเราไม่มีทางที่จะยึดติดกับ original recipe ของแบรนด์นั้นได้ตลอด เราต้องมีการปรับให้เข้ากับคนไทย แล้วข้อที่ สาม อยากให้มองแฟรนไชส์ว่าเป็นการเอา know how ของเขาเข้ามาเพื่อพัฒนาบริษัทของตัวเองต่อไป อย่างเช่นเอา know how ของเขาครับไปพัฒนาเป็นแบรนด์ใหม่
อืม
เอาความรู้เข้ามาเราพัฒนาเป็นแบรนด์ใหม่
อื
อย่ามองว่าซื้อเข้ามาแล้วเราต้องอยู่กับมันตลอด
ม
เหมือนกับซื้อความรู้ของเขาเพื่อมาพัฒนาแบรนด์ตัวเองอาจไม่ใช่แบรนด์เดียวกันนะครับแต่ว่าแตกเป็นแบรนด์ใหม่แต่แค่เอา operation know how ของเขาเข้ามาใช้
อ
อันนี้ดีเพราะว่าหลายหลายคนเวลาจะซื้อแบบนี้แพงอะแปดหลักเขาจะมีคำถามว่าเฮ้ยทำเองดิแต่บางทีมันเป็นค่าโน้ตฮาวและเป็นค่าเริ่มต้นที่คุณเริ่มแล้วมันเร็วหน่อยถ้าคุณก็ได้แบรนด์ละคุณได้อะไรที่คนไทยชอบกินอยู่แล้วอยากจะมาลองได้เทรนด์แล้วก็ได้ความรู้มาเสร็จคุณจะไปทำแบรนด์อื่นที่แบบใกล้เคียงกันที่คุณชอบได้หรือไปทำอันอื่นแล้วคุณได้รู้ว่าอ๋อการทำธุรกิจแบบนี้ต้องทำยังไง
ืมอืม
อย่างอันเนี้ยที่ผมเอามาเราก็ได้โน้ตฮาวว่าเฮ้ยการจัด operation ของร้านหลังร้านมันเป็นยังไงเราก็จะไปแตกลายเป็นแบรนด์ใหม่ที่เป็นร้านอาหารเกาหลีที่ไม่เกี่ยวกับเอ่อ EGGDROP นะฮะ
อื
อืมอืมอืมรู้เรื่องการควบคุมต้นทุน
ม
การควบคุมต้นทุนหลังบ้าน
หลังบ้านการดูคน
วิธีการทำยังไงถึงจะควบคุมคุณภาพได้มาตรฐานของเขาเป็นยังไงเราก็จะเอาความรู้อันเนี้ยครับไปใช้ในแบรนด์ใหม่ของเราแต่ว่าแบรนด์นี้ก็ยังโตต่อไปเรื่อยๆคืออยากให้แบรนด์ของคนไทยครับสามารถไปขายคนเกาหลีคืนได้หรือว่าไ
อืม อื ม
อ่า
ปขายยุโรปคืนได้
นั่นแหละคือสิ่งที่คิดอยู่เลยเพราะจริงๆเราเป็นเรื่องอาหารนะเราเป็น hub จริงๆ
ครับ
ใช่
แล้วถ้าเราทำแบรนด์ดีๆอ่ะอย่างเช่นล่าสุดเห็นกะเพราเผ็ดม้าก็ไปผัดที่เมลเบิร์นใช่ไหมแล้วก็จะทำดีๆเราเอาระบบของต่างชาติมาแต่ปรับให้เป็นอาหารไทยได้คุณทำกับผัดไทย
อืม
กะเพราทำกับอะไรได้ผม work นะน่าสนใจอยู่
คือ
เจ๋งมากเลยเนาะอายุเท่าไหร่นะเราอ่ะ
<laughs> เอ่อยี่สิบหกครับ
เก่งมากเลยอ่ะ
ยี่สิบหกเรายังทำอะไรอยู่เลยยังแบบ
ผมบอกได้ไหมพวกพวกคุณทำอะไรอยู่ตอนนั้น
จองจองจองโต๊ะเหล้า จองโต๊ะร้านเหล้าไปแล้วสองทุ่ม
แล้วเขาไม่ได้มีแค่ eggdrop เขามีชานมด้วย
ซึ่ง
เนาะ
มาชิมาชินั่นคือทำมานานแล้วด้วย
ทำมาสามปีแล้วครับ
โอ้โหก็คือเรียนจบทำงานเลย
ใช่ครับเรียนจบบินกลับมาก็
ลุยเลย
ลุยเลย
ได้ข่าวมีอีกแบรนด์หนึ่งที่ทำอยู่
อ๋อครับอันนี้เป็น Secret Project ครับเป็นแบรนด์ที่ทำขึ้นมาเองก็ชื่อร้าน Oppa Go ครับจะเป็นร้านแบบค่อนข้างเป็นเอ่อ authentic meal ของเกาหลีแต่ว่าในราคา affordable price เหมือนกัน
ปิ้งย่างอย่างเงี้ยเหรอครับ
เป็น rice bowl ครับแล้วก็เป็นพวกกิมบับ
โอปป้าโก
อืมโกก็คือดูฟังก็มีคำว่าโก ก็น่าจะแบบทานง่ายอ่ะ
quick
quick แน่นอน
เราเน้นความ quick แล้วก็ความ authentic ของเกาหลี แต่ว่าปรับ
โกที่แปลว่าทองหรือว่าโกเนี่ย
go ที่แปลว่า go
ไป อ้าวโอปา
ไป
โอปาโกแล้วก็ทำเป็นแบบ
โก
authentic ด้วย
ครับเราก็ราคาก็จะเริ่มประมาณ
โอ้โหน่าสนใจ
ร้อย จนถึง ร้อยยี่สิบอะครับ ก็อยากให้เป็น complete meal ของมนุษย์ออฟฟิศคนอยู่ออฟฟิศ
อืม
เมื่อไหร่อ่ะอันนี้ขายเมื่อไหร่
อันนี้จะ launch ประมาณเดือน หก ครับ
อ่าใกล้แล้วใกล้แล้ว
อ้าวเดือนหกนะใครเป็นแฟนร้าน EGGDROP ก็ไปตามได้เดือนหกไปลองโอปาโกกัน
อ่าไปเชียร์กัน
ครับ ฝากด้วยนะครับ
ได้เลยครับ
อันนี้เป็นโปรเจกต์แรกที่ทำเองเลยครับ
เออเอาใจช่วยนะเอาใจช่วย
ครับ
อย่างที่เฟรมเล่าให้ฟังก็คือว่าเอาโน้ตฮาวมาพัฒนาแบรนด์ตัวเองก็เยี่ยมเลยฮะ
ครับ
เอ้ามาไปดูชิ้นนี้เป็นไงชิ้นนี้คุณ
อร่อยผมชอบขนมปัง garlic
สรุปเลยผมว่าเราน่าจะเห็นตรงกันว่ามามาอยากให้ลองขนมปัง garlic
ผู้ชายชอบกินของคาว
เนาะขนมปัง garlic
แต่บียอยก็ดีไง
ความจริงอยากให้ลองแบบกัดแบบห้า ห้า
ห้าอย่าง
ห้าท็อปปิ้งอยู่ข้างใน มันจะแบบเต็มปากเต็มคำมากเลยฮะ
อ่ะอ่ะอย่างนี้บอกเฟรมเลยเพราะว่าเฟรมเดินมาบอกว่าเฮ้ยพี่ถ้ามีอะไรติชมบอกเลยเราถามทางเกาหลีได้ไหมว่าผมขอขายแบบแยกได้ไหมแยกขนมปังแยกไส้ข้างในอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เพราะมันถ้าถ้ามันจะมีเนี่ยไอ้พวกเนี้ยกินแบบเรื่องมากขนมปังกรอบต้องกรอบเพราะว่าพอมันมาอยู่แนบกันนานๆบางทีมันจะแบบ
เปียกแต่ก็มีคนชอบนะแต่ก็มีคน
เออ
ใช่
ชอบอยู่นะ
เออแต่มันก็มีคนเปียก
แต่แต่มันก็เป็นข้อดีที่มีทางเลือกให้เขา
อืม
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 เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้ลองดูคอมเมนต์ดีกว่าเออคุณผู้ดูที่เป็นแฟน EGGDROP พิมพ์มาบอกหน่อยชอบกินอะไรกันแล้วก็อยากให้เราลองแบบแยกไหม
เอางี้คุณผู้ดูที่เวลากินแซนด์วิชใครชอบแบบแยกไม่ให้ขนมปังมันเปียกหรือใครชอบเปียกๆลองคอมเมนต์ว่า ว่าทำไมคุณถึงชอบแบบเปียกไม่เปียกอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออเออเออลองดูนะลองดู
หรือขอฝากอีกอย่างหนึ่งได้ไหมครับ อยากให้เรามีหน้าอะไรพิเศษสำหรับประเทศไทยสามารถฝากมาได้เลยครับใต้คอม
เอ
เออเฮ้ย
เมนต์
อ
ดี
ต้มยำกุ้งครีมชีส
ลองคิดดูเข้าไปอยู่ในแซนด์วิชทำไงวะ
ไม่มันเป็น
เป็นซอส
มัน
ซอส
เป็นซอส
เป็นเป็นซอสซอสต้มยำกุ้งไม่เอาน้ำไอ้บ้า
อ๋อ
แหม
มาเป็นถ้วยมาเป็นถ้วยเลย
ไม่คือเขาอะมาเล่นเวฉลาดตลอดไงแล้วจู่ๆมาเล่นเวนัทอะไร
อ่า
เออ
งงนิดนึง
คือเข้าใจผิดจริงด้วย
กูโง่จริงกูโง่จริง
ผมว่าอันนึงน่าสนใจแต่แบบไข่อย่างนี้นะกุ้งที่คุณชอบอะใส่ในแซนด์วิชผมว่าอร่อยดี
กุ้ง frozen นะต้อง frozen
กุ้ง frozen เออผมว่า
ต้องไม่ใช่กุ้งแม่น้ำ
ผมว่าอร่อยดี
ผมว่าเติมความแซ่บเข้าไป นะในกุ้งเงี้ยเด็ดเลย
ผมว่าไก่ทอดไก่ทอดสไตล์เกาหลีแต่อาจจะแบบใช้เนื้ออกสไลด์บางหน่อยแล้วทอดกรอบๆราดซอสที่มีอยู่แล้ว
อืม
เราจะลาวิดีโอนี้ไปด้วยของแนตตี้ว่าแนตตี้อยากเพิ่มอะไรใน EGGDROP
ผมกำลังคิดว่าน่าจะเป็นแบบเนื้อย่างแบบสไลด์
จริง
บางๆไม่หนามาก
ส่วนไหนส่วนไหน
แบบบูโกกิอย่างนี้เหรอ
อ่าอ่าอ่า
เฮ้ยบุลโกกิ
ส่วนไหนส่วนไหนเอา ribeye ติดมันนิดๆของสุขภาพเยอะแล้ว
เฮ้ย
<laughs> ของสุขภาพมันมีอยู่แล้วเราเอาแบบมีทางเลือกสำหรับคนที่แบบกระเลวกระลาดแบบอ่ะฉันอยากจะแบบกินไขมันเยอะ
เออ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ๆขอบคุณครับ
สั่งเพิ่มนะครับนี่แน่นี่นี่ นี่ นี่สั่งนี่ครับ garlic bacon cheese ตัวขายดีอันดับหนึ่งนะครับแล้วก็เพิ่มเบคอนสองชิ้น แฮมสองชิ้นชีสหนึ่งชิ้นมะเขือเทศสองชิ้น ตกลงตอนนี้กดมาแล้วนะครับนี่ garlic bacon cheese ตัวขายดีอันดับหนึ่งที่นี่นะฮะซึ่งนี่เพิ่มได้ห้าอย่างเลยนะครับก็เลยเพิ่มเบคอนสองชิ้นแฮมสองชิ้นชีสหนึ่งชิ้นมะเขือเทศอีกสองชิ้นนะครับแล้วก็เป็นชีสไข่คนตอนนี้มีทั้งหมดห้าอย่างแล้วซึ่ง max ได้เท่านี้เลยนะครับ กดตกลงเอเรียบร้อยอ่า
นี่คืออะไรคุณ
ผมไปสั่งนี้มาฮะตัวขายดีสุดที่ผมชอบกินตอนแรกคือตัว garlic ใช่ไหมฮะ
Garlic ครับ
แล้วก็เป็นแฮมชีสซึ่งผมกดของมาทั้งหมดห้าอย่างครับในขนมปังชิ้นเดียว max สุด
อ๋อเพิ่มหน้าเข้าไป
เพิ่มไข่เข้าไปเพิ่มแฮมเพิ่มเบคอน <laughs> เพิ่มมะเขือเทศเข้าไป
ก่อนที่จะกินชิ้นนี้นะครับฝากร้านนิดนึงเผื่อคนอยากมากิน EGGDROP ละ
ฝากร้าน EGGDROP Thailand นะครับก็เป็นคุณภาพเดียวกับที่เกาหลีนะครับแล้วก็อยากให้คนไทยหลายๆคนได้ลิ้มลองครับ
ซึ่งตอนนี้มีที่สยามที่เดียว
สยามที่เดียวครับแต่ว่าเดี๋ยวเรากำลังจะขยายในเร็วๆนี้ครับ
โอเคเปิดปิดกี่โมงครับ
เปิดตั้งแต่เจ็ดโมงจนอ่า last order สามทุ่มครับ
มากินที่ร้านได้สั่งกลับบ้านได้
สั่ง Grab ได้
Grab ได้
ครับ
โอเคก็อนาคตน่าจะมีอีกหลายสาขาแน่นอน
อืม อืม
เนาะ